สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนตัวใหม่บนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะไปทำตัวขวัญใจมหาชนหน่อย หลายคนนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เทพสายฟรีเลยนะ เป็นตัว 3 ดาวที่เราสามารถทำได้นะครับ นั่นก็คือจิกควักนั่นเองนะ ตัวมีมของเรานะครับ น้องมาชูนะ ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดทำตามคลิปที่ก่อนหน้านี้ผมบอกไปมันจะได้ 2 ดาวใช่ไหมนะครับ ดาวสุดท้ายเนี่ยมันจะมาอยู่ในไอ Intermediate Mission นะครับ ตรง panel ตรงเนี้ย นะ อันสุดท้ายนะครับ อันกลาง แล้วจริงๆเนี่ยไอตัว Intermediate เนี่ย ถ้าเกิดเล่นไปถึงแบบ Advanced นะครับ มันจะมีตัว UR ฟรีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เหลือเงื่อนไขก็คือเราต้องเคลียร์ Eternal Road Stage นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปั้นตัว สายเนื้อเรื่องนะครับ ก็แนะนำว่า ให้เล่นด่านไอ้นี่ ของ Double O นะครับ No 8 กับ Freedom ถ้าเกิดใครเล่นตัว Meta นะ Freedom กับ Double O นะครับ จะผ่านง่าย แล้วก็ไม่ต้องไปปั้นตัวอื่นด้วยนะครับ มันเปลืองเผื่อแบบเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย ส่วนไอเนื้อเรื่องกันดั้มมันผ่านง่ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลงอันแรกให้ดูก่อนละกันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยด่านมันง่ายมาก มันจะจัดลงได้แต่ทีมกันดั้มนะครับ ก็แค่มีจิกควัก2ดาวเลเวลสัก50นะครับ เนี่ย แล้วก็ที่เหลือตัวประมาณนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ คร่าวๆนะ โอเค เดี๋ยวลงให้ดูอันหนึ่งก่อน คืออันเนี้ยได้จาก ตัวที่เรา develop ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปอัดเลเวล ถ้าเกิดยังไม่อยากจะปั้น นะครับ เพราะว่าคนที่จะปั้นสายเนี่ย ควรจะต้องมียานตรงก่อนนะครับ โอเค ต้องจัดการตัวนี้ก่อนนะ เนี่ย ยิงทีนึงก็ 16,000 แล้วนะครับ แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะ ไอเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ยิงก่อน ยิงต่อไป 5,000 ก่อน ลดเด็บไปแล้ว แล้วก็ ผมจะใช้บิ๊กแซมยิงนะครับ กำลังดูอยู่ว่ามันจะตายหรือเปล่าถ้าจริงๆไม่ต้องก็ได้ใช้จิกควักเข้าไปฟันเลย นะครับ เพราะว่านี่ลดเด็บไปแล้วตีทีนึงก็แตกพอดีนะครับ ขอ support หนึ่งโอ้มันกาดมันกาด แม่ถ้ามันกาดอย่างนี้เราเอาตัวไหนมากระทุ้งสักทีหนึ่งสินี่ GT นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่ผม develop มานะ ยังไม่ได้อัพดาวอะไรมากนะครับ เลเวลเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย <laughs> น่าจะประมาณ 30 หรือเปล่า 32 นะครับ เนี่ย แล้วก็ G ควักนะครับ ตีซ้ำเข้าไป โอ้จริงๆนี่ เอาตัวอื่นตียังได้นะเนี่ย แค่นี้เองนะครับด่านมันง่ายอันเนี้ย แล้วมันไม่ต้องใช้ตัวปั้นเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อน ยิงไอ้ตัวนี้ก่อน มันไม่ตาย ผมอยากลดเลือดมันสักนิดหนึ่ง เอาเป็นว่า ตีตรงนี้ก่อน
いただき。
นี่ก็กันดั้มอีออสนะครับ ตัวที่ได้มาจาก Develop เหมือนกัน โอเค โอ้คนขับผมเอามา ไม่ตรงกับที่เคยใช้นี่เองถึงว่ามันไม่มี ในส่วนของ skill นะ งั้นก็คงต้องยิงไปเลย ยิงไม่ตายซะด้วย ไม่ตายอยู่ดีนะไม่เป็นไร จิกควักไล่ กระโซกไปนะครับ มาชู เนี่ยมาชูแค่เลเวล50ก็ผ่านแล้วนะครับไม่ต้องใช้ทรัพยากรไม่ต้องฟาร์มอะไรมากมายนะ ไม่ต้องเอาเพชรไปกดเติม <laughs> สามารถเก็บเพชรไว้สุ่มได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมอัดนะครับ นี่เราเก็บไอ้ตัวนี้ตัวเอ้ยเดี๋ยวนะข้างหลังเหมือนจะมียานใช่ไหม ขอเปิด skill วันนี้ไว้นิดหนึ่ง ปั๊บ เนี่ยดูดิขนาดแค่เลเวล50ยังหวดเยอะแยะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดปั้นเลเวล100นะครับแล้วก็ อัพ3ดาวนะโหดมากนะครับ จีควักเนี่ย โอเคลุยต่อ G3 ยิงไป สำหรับบทที่2นะครับของเซต้าถ้าเกิดใครแบบปั้นดาวหรือปั้นเลเวลขึ้นมาบ้างแล้วมันก็ผ่านได้นะแต่ว่าอันนี้จะแนะนำสำหรับคนที่มีตัว Freedom Exia นะครับซึ่งมันจะ ไม่ต้องมาปั้นเพิ่ม จีควักเข้าไปตีเลยดีกว่า ที่มันยืนเกะกะกันเอง โอเคแล้วก็ sniper มา ยิงรถเด็บนิดนึง debuff debuff เปลี่ยงอ่ะลดไปแล้ว จีควักอีกทีนึง เห็นไอ้นี่หมดแล้ว skill พลังจิตโอ้แต่ตายพอดีนะ โอ้ critical ไป 50,000 นี่นะอันนี้ก็จะผ่านง่ายๆนะครับเพราะว่าใช้ตัวที่ไม่ได้ปั้นอะไร นะก็ผ่านได้แล้วก็อันโตมานะครับก็ สำหรับคนที่มี Freedom นะ ตรงนี้นะครับเวลาผ่านด่านเราได้นี่ด้วยนะ ตัวอัปเกรดนะครับ50เลยนะสีทองนะครับแล้วก็เพชรอีก100ตรงนี้ก็พลังแค่ 40,000 นะครับจัดทีมก็คือเอา Freedom ลงนั่นแหละ ง่ายๆ เพราะว่าใครปั้น100ก็น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ส่วนพวกตัว ตัวสำรองพวกนี้คือเอาลงไปก็ได้แต่ว่าต้องคอยหลบนิดนึงนะ ผมลองดูซิว่ามันมีตัวโล่บ้างไหม อยากได้ตัวโล่มาสักนิดนึงนี่ไงเราฟาร์มได้ duel มา โอเค เนี่ยผมยังไม่ได้ up level นะ หรือถ้าเกิดใครที่ ปั้นพวกตัว Freedom Meteor นะครับหรือว่าจัดติดแล้วเนี่ยก็ง่ายยิ่งง่ายขึ้นเลย ศัตรูมันจะมีอยู่2ฝั่งนะครับก็คือมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ โอเคตรงนี้ ถ้ายิงเลยมันจะยังไม่ตายนะเราต้อง ลดเลือดมันสักนิดนะครับ หรือไม่ก็ แต่ว่าผมว่าลดเลือดสักนิดก็ดี <laughs> โอเคเราจะเอา ตัวนี้เข้ามาก่อน เนี่ยเรายิงไปก็ 30,000 แล้วนะ เพราะว่ามันมีซับของไอ้นี่อยู่นะครับตัวฟรีดอมเห็นไหม โอเค ซึ่งฟรีดอมทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัว meta คู่กับเอ็กเซียนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไปเอาของเนื้อเรื่องอื่นก็ได้นะ เนี่ยมันก็กาดเราอย่างเดียวนะครับ พอเราใช้ combo กับไอ้นี่ไง ตัว support นะ Freedom โอเคทีนี้ เราก็เอา Freedom นะครับยิงเก็บเลย ยิงเก็บไอ้พวกนี้เลย ใช้แค่ปืนจริงๆผมอยากเดินเข้าไปฟันแต่ว่า เข้าสักนิดนึงก็ได้มั้งมือมิดเดิล โอเคประหยัด energy ไว้นิดนึง
これで。
แล้วก็ตัวนี้มาไกลได้ ใช้ปืนไกลนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวรอให้ฟรีดอมมันชนให้นะครับ
僕もまだ。
ที่เหลือนี่ก็หลบมา เนี่ยแค่นั้นเลยเดี๋ยวรอกวาดนะครับ เอาดันไปติดไอ้นี่ <laughs> ติดการให้อีกไม่เป็นไรทีเดียว โอเคเหลือตัวเดียวแล้วนะครับเป็น Perfect Strike Perfect Strike อยู่ในระยะพอดีนะครับ ก็ แต่เราจะเข้าถึงหรือเปล่า <laughs> เราจะเข้าถึงระยะมันหรือเปล่า น่าจะไม่ถึงนะเนี่ย ดูเอ้านะครับดูเอ้าเข้าถึงอยู่ มี skill อะไรไหมเนี่ยมูลาฟักก้าไม่มีเลย ยิงไปโดนสวนมา 13,000 เอ้าขอ support ไม่ได้ด้วยไม่ถึงไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ เข้าไปยิงเลยนะครับ โอ้ยตายแล้วนี่ <laughs> ตายแล้วนี่
向かってくるな。
แม่ไปไม่ถึงไง ก็ไม่เป็นไรรออีกเทิร์นก็ได้จริงๆเมื่อกี้ผมเดินช่องผิดนะเนี่ย ถ้าเกิดเอียวฟรีดอมมานิดนึงเอาดูเอาเข้าไปแล้วก็ support ก็จบแล้ว แต่เดินช่องผิดไปหน่อย เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะผ่านอีกหนึ่งอันใช่ไหม นี่ได้ของอัพมาด้วย เอาไปอัพเลเวลต่อได้นะครับใครที่เล็งจะปั้นตัวไหน นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ง่ายนะครับโดยที่ยังไม่ต้องปั้นตัวอะไรให้มากมายนะครับก็ ไอ้นี่เลย Double O นะครับ เห็นพลังเยอะแต่ว่าถ้าเกิดใครเล่น main Freedom main Freedom มันไหวแล้วนะครับ <laughs> นี่ลงไปตัวเดียวเลย นะจบไป ไม่ต้องเรื่องเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเกิดใคร Freedom เอ้ยไม่ Freedom Exia โทษทีพูดผิด ยิ่งถ้าใครมี Exia ที่ ดาวเยอะนะครับ ยิ่งง่าย โอเคก็เข้าไปลุยเลย ไม่ต้องอะไรมาก หวดเลยนะครับ ไอ้ผมชอบพูดผิดนะเนี่ยเมื่อกี้ Exia Freedom เบลอ <laughs> เบลอ เก็บต่อนะครับ เนี่ยเก็บ3ตัวรวดนะครับ แล้วก็จะมีศัตรูมาอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอ็กเซียมันยืนชนได้หมดอยู่แล้วหลบได้ด้วยนะครับ บางทีศัตรูยิงไม่เข้าด้วยซ้ำ นี่ผมแค่ดาวเดียวนะ ยังไม่ได้กดเพิ่มนะครับ นี่ก็ผ่านแล้ว เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เลยถ้าเกิดใครมีเอ็กเซีย100กับ Freedom 100นะครับผ่านสบาย เขาบอกให้ผ่านแค่3อันนะครับ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงของมันก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> มันอยู่ที่ว่าว่างเล่นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ อยู่ที่ว่าไอกิจกรรมข้างหน้าด้วยนะครับคือของผมเนี่ยจะเผื่อไว้ก่อนว่า ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะใช้หุ่นของซีรีส์ไหนนะก็เลยดองของไว้นิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้เราน่าจะได้ของครบแล้ว ได้ตัวกาชามาอีกหนึ่งใบแล้วก็นี่ จีควักนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวลุย panel ต่อนะครับ พอครบอันนี้ก็จะเป็น Advance พอ Advance จะได้ตั๋วไอ้นี่นะ ตั๋ว UR นะครับ มีไอ้นี่ด้วยนะ ตั๋วของยานด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่ โอเค อันนี้รับไปก่อนแล้วกัน ที่เหลือนี้อัปเกรดเลเวลอาวุธ level up 200 AP Equip a Modification a Unit นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ซึ่งมันจะขายอยู่ในนี้ ไอ้ร้าน G Shop นะครับ เนี่ยพวกนี้ก็คือเราเอาหุ่นที่เราแคปมาได้นะครับ เราไม่ใช้ย่อยไปนะ แล้วก็มาเอาแค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเค เอาละเดี๋ยวเราไปอัพจิควักกันก่อนนะครับ ให้ขึ้น 3 ดาว นี่อัปเกรด เรียบร้อยนะครับ ขึ้น Limit Break 3 ดาว นี่พลังเพิ่มขึ้นอื้อเลยนะ นี่ยังไม่รวมเลเวลนะ ถ้าอัดต่อนะ เนี่ยของผมมันมีพอจะอัพได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ISP Conversion ที่เขาแจกมานะครับ ก็เอามาอัพได้นะ ให้เป็นเลเวล100นะครับ ดูแล้วเดี๋ยวผมคงอัพไปเลยแล้วกัน ตัวมีมอะไหนๆก็ไหนๆโหดูพลังดิ ขึ้นไปอย่างเยอะ ตรงนี้จะเป็น SP Conversion นะครับ ก็ได้จากการปลดไอ้นี่นะ ในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็เขาแจกมาด้วยนะครับ 200 ใช่ไหม เอามาปลดได้ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา develop หุ่นของเนื้อเรื่องต่างๆ มันก็จะได้อยู่แล้วนะครับ นี่ อย่างเข้ม อย่างเข้ม ดูพลังโจมตีนะครับ โหดนะทำไปเล่นไปเดี๋ยวอัพให้มันเต็ม100ไปเลย พลังโจมตีเป็น 11,819 เลยนะ ใช่ไหมแรงนะครับ แล้วก็อาวุธนี่คือ367 3,500นะ แต่ว่าอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดเยอะตัวนี้ ถ้าเลือดยังเต็มอยู่นะครับ ยิ่งแรงขึ้นอีก 12% มันมีบวกอยู่นะครับ แล้วก็ ability ของมันคือเพิ่ม attack เข้าอีก 10% แล้วก็ความแม่นยำ แล้วก็ตัวน้องมาชูมันทำให้หลบเก่งด้วยนะครับ ลองไปเทียบกับไอ้นี่ดูดิ เอ็กเซีย1ดาว เอ็กเซีย1ดาว พลังนี่ไล่ๆกันเลยนะ 11,000 กว่าๆใช่ไหมนะ เรียกว่าเอาเรื่องนะครับ ตัวนี้หลายคนก็ใช้แบกอยู่นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ